โร้ดกาย Special
ใช่ครับผม
สีนี้เห็นน้อยมาก
จะมีอยู่ไม่กี่คันนะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดในประเทศไทยมีเนาะ
ไม่กี่คัน ทำอะไรไปบ้างครับพี่กายคันนี้ในเบื้องต้นก่อน
เปลี่ยนแฮนด์
อันนี้ 14 นิ้ว
14 นิ้วครับผม
ครับของที่พี่กายเตรียมมาที่จะแต่งในวันนี้
เปลี่ยนเป็นจาน floating เบรก Brembo กระจกอะไรอย่างเงี้ยครับอะไรที่ยังไม่ได้เปลี่ยนก็เปลี่ยนไป
โอเค
เปลี่ยนยาง ตั้งแต่ซื้อมาผมยังไม่เคยเปลี่ยนยาง จูน เดี๋ยวเอาไปจูนครับผม
Listen for an explosive live sound.
เช็คoff สวัสดีครับผมกลับมาครับใน EP นี้รายการที่จะพาไปดู Harley Davidson แต่งเพื่อเป็นแนวทางให้กับใครหลาย ๆ คนที่ชอบ Harley Davidson นะครับวันนี้เช็คoff ของเราในเทปพิเศษ วันนี้เรามีแขกรับเชิญคนสำคัญที่มา service กับทางศูนย์บริการเอสวิภาวดีของเรานะครับเป็นใครน่าจะเห็นจาก teaser แหละเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันว่า วันนี้เขาจะเอารถมาทำอะไรแล้วรถของแกเป็นรุ่นอะไรไปดูกันครับ
That's right. Architect, what's up though? Yo, it's Long Beach, y'all.
สวัสดีพี่กายอีกทีครับ <laughs> วันนี้พี่กายให้เกียรติเยี่ยมเยียนเอสฮาร์ลีย์เดวิดสันของเราเอารถมา
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ใช่ครับ
service
เรียกว่าแบบทั้ง service ด้วยทั้งแต่งด้วย เพราะว่ามันก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องแบบเหมือนทำมัน
ก่อนอื่นเดี๋ยวจะไม่เห็นรถพี่กายเลยเราเข้าไปดูรถพี่กายก่อนนะไปเข้าไปดูกันครับ
ได้เข้ามาได้เลยครับ มาเลยครับ
ปกติพื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ของ staff
ใช่ครับ
technician ครับแต่วันนี้
แต่ตอนนี้ผมเป็น staff แล้ว คือเอาเป็นว่าผมมาบ่อยจนผมเป็น staff แล้ว
Yeah. KBH in the building. You know what it is.
สวัสดีครับ ยังไงครับรถผม
ไม่ใช่ครับพี่ของพี่กายคันนี้
มาฮะอ๋อ
กับคันนี้รถพี่กาย
ครับ
มันคือรุ่นอะไรครับ
เวฟ125ครับ
โร้ดกาย Special
ใช่ครับผม
สีนี้เห็นน้อยมาก
จะมีอยู่ไม่กี่คันนะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดในประเทศไทย
ไม่กี่คัน
มีไม่เยอะเฮียซื้อให้เป็นของขวัญนะเขาซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิด
คันนี้ เล่าให้ฟังหน่อยพี่อยากได้รุ่นนี้อยู่แล้วหรือว่ายังไง
ใช่คืออยากได้โร้ดกายมาแบบตั้งแต่ไหนแต่ไรอยากได้โร้ดกายแต่ก็ไม่เคยแบบทำใจซื้อได้สักที คุณแม่จริงๆอ่ะเป็นคนชวนผมขี่ Harley Davidson คุณแม่ชอบ Harley Davidson ชอบซ้อนชอบอะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อคันแรกให้ผมก่อน Sportster 1,200ก็ขี่มาตลอดเลยครับผม แต่ว่ามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมพาฮารุอ่ะขี่มอไซค์แต่ตอนนั้นอ่ะไปขี่ big scooter แล้วพาล้มพาฮารุลื่น คือมันเหยียบน้ำแล้วมันแบบมันเข้าใจว่ามันเป็นเจ็ตสกีปื๊ดไหลไปแล้วเขาก็แบบโอ้ยอันตรายเหมือนกันเนาะก็เลยแบบเลิกหลังจากนั้นมาก็ท้องด้วย พอมีลูกเสร็จปุ๊บผมก็ยังแบบผมยังชอบดู IG ใน feed ในอะไรมันก็จะขึ้นแต่มอไซค์ขึ้นแต่ฮาร์เลย์อย่างเงี้ยเขาก็คงแบบรู้สึกว่าแบบให้เขาขี่ไปเหอะ แล้วเขาก็เลยไปซื้อ Sportster ให้ก่อน ไม่บอกผมก็ดีใจอ่ะก็ซื้อให้แต่แบบในใจเราลึกๆ เราก็รู้ว่าแบบ
ไม่พอ
เราอยากได้แบบนี้พอเขานั่งไปออกทริปกันไปอะไรกัน
ครับ
แล้วเขาแบบโหรถพวกนั้นสวยจังเลยเขาบอกก็ใช่ดิถ้าบอกก่อนว่าจะซื้ออ่ะ
อือหือ จะได้แบบนี้
จะได้แบบนี้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
เพราะอย่างนี้เนี่ยมันตอบสนองกับคนซ้อนท้ายอย่างพี่ฮารุด้วย
ใช่ครับผม คือมันขี่คนเดียวก็สนุกครับ ขี่มีคนซ้อนท้ายคนนั่งข้างหลังก็สบาย เขาก็เลยเซอร์ไพรส์อีกรอบหนึ่งกับการมาซื้อ RG
ถูกใจไหมพี่อ๋อถูกใจอยู่แล้ว
ถูกใจมาก คือสีดำของฮาร์เลย์มันเข้ากันอยู่แล้ว
ครับ
ฮาร์เลย์กับรถสีดำเนาะกลายว่าในยุคสมัยแบบนี้การมีสีสันเข้ามาอยู่ในฮาร์เลย์มันก็ไม่ได้แปลกอะไร แล้วมันยิ่งชูความเป็นรถเท่ หลายๆคนก็บอกโอ๊ยรถแก่ป่าวะฮาร์เลย์ผมว่ามันไม่ใช่แก่มันคือเก่า
สี
คนที่บอกว่าแก่ผมว่าอาจจะยังไม่เข้าใจ culture ยังไม่เข้าใจว่าแบบความรู้สึกที่เราได้รับอ่ะมันคืออะไร
เป็น
มันไม่ใช่แค่มอไซค์มันคือฮาร์เลย์เดวิดสัน
Hi, hello, is it me you're looking for? I'm knocking at your door, I'm a beast, hear me roar. You better hit the floor before I go all out. Better yet, run for shelter like a nuclear fallout. Ignore the warning, now the storm's outside. Got a little too cozy cause it's warm inside. Now it's time to pay the price as the piper collects.
สีถูกใจมีน้อยทำอะไรไปบ้างครับพี่กายคันนี้ในเบื้องต้นก่อน
ใช่ครับมีเนาะ ที่ทำมาก็คือเปลี่ยนแฮนด์ครับผมเปลี่ยนแฮนด์
เปลี่ยนแฮนด์ อันนี้14นิ้ว
14 นิ้วครับผมเป็นแบบ F hanger
ครับเป็นไงบ้างครับกับสรีระพี่กาย
พอดีมากเลยเดี๋ยวผมขี่คอมให้ดู
โอเค
คือหลายๆคนเขากลัว ตอนแรกบอกโอ้กลัว อย่างนี้
แล้วจะขี่ยากหรือเปล่า
แล้วจะขี่ยากหรือเปล่า แต่ผมว่าผมสูง 175 ผมแบบเนี่ยสมมติเอาขึ้นมา
ครับ
ผมว่ามันพอดีพอดี จริง ๆ สูงกว่านี้นิดนึงยังได้เลย ประมาณแถวนี้ยังได้ ที่ผมชอบ 14 นิ้วคือมองจากด้านหน้ามันยังเห็นแฮนด์มันไม่ได้แต่งเพื่อ performance แบบขนาดนั้น มันแต่งเพื่อแบบกูอยากเท่
<laughs> ซึ่งมันเป็นท่าที่ผมว่ามันอยู่ในสรีระที่พอดี
มันพอดีครับ มันก็ขี่สบาย
ครับ
ขี่ทางไกลได้แบบสบายๆเลย
คำว่าสบายผมอยากให้พี่กายอธิบายนิดนึงครับว่ามันยังไงพี่มันแรงปะทะส่งตัวหรือมันยังไงครับ
คือชิลเนี้ยผมเปลี่ยนเตี้ยลงเหตุผลเพราะว่าเวลาผมนั่งอ่ะ วิสัยของลมมันข้ามหัวผมอยู่แล้ว ข้ามหมวกกันน็อกอันนี้สบายหนึ่งแล้ว เพราะว่ามันจะไม่ได้รู้สึกว่ามีลม
ต้านลม
ต้าน เราก็สามารถนั่งเหมือนนั่งบนแบบเก้าอี้นั่งบนโซฟาได้เลย อีกอันหนึ่งที่สบายคือสรีระการนั่งเนี่ยอ่ะผมนั่งอย่างนี้ปุ๊บมันรับตรงเอว
เนี่ย
โดยที่ผมไม่ต้องเอื้อมไปข้างหน้า หรือยกแขนสูงไปข้างหลัง มันอยู่ในท่าที่แบบเราไม่ได้ต้องบังคับร่างกายของเราให้มันผิดรูปแบบ
แล้วก็ใช้แรงจนเยอะจนเกินไป
มันไม่ต้องดึงหรือมันไม่ต้องก้ม ผมเห็นฝรั่งเขาชอบเอาแก้วน้ำมาใส่ ผมเข้าใจแล้ว เดี๋ยวผมจะหาแก้วน้ำมาใส่ ผมจะ ก็คือแฮนด์อันแรก
ครับเพราะว่าหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยซื้อมาแล้วของเดิมมันใช้ไม่ได้จะใช้ไม่ดีเหรอทำไมถึงต้องเปลี่ยนครับ
ของเดิมมันใช้ได้ครับของเดิมมันใช้ได้ คือทุกคนบอกว่าเฮ้ยซื้อ RG จบเลยไม่ต้องทำอะไร
ไม่จริง
มัน ตอนแรกผมก็เข้าใจว่าอย่างนั้นแต่
ตอนนี้
มันไม่ใช่อ่ะ
<laughs> ไม่งั้นคงไม่มีอะไรที่ผุดขึ้นมา
ใช่มันก็ผุดขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันคือความพอใจของเรามากกว่า
ครับ
ว่าแบบเราชอบสไตล์ไหนอย่างประเทศไทยเราจะแต่งแบบ club style เยอะมากก็บอกก่อนว่า club style กับแบบนี้ส่วนตัวที่เคยขี่ club style ขับสบายมากรถจะรู้สึกเบาแต่สำหรับผมความสบายความชอบส่วนตัวมันต้องแบบ
อือฮึ
balance กันให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ ซึ่งพี่กายก็ชอบทรงแบบนี้อยู่แล้วถึงเป็นแฮนด์ลักษณะนี้มา
ชอบแบบ กายโตที่อเมริกากายก็เห็นแต่ทรงแบบนี้จริงๆมันโหดร้ายกว่านี้อีกแต่ถนนเขามันขี่โอเคไงคือหมายความว่ามันจะโอ้โห
ขอโทษครับขอโทษครับ
เขาโมโหคือเราไม่ควรมาพูดอะไรเยอะแยะในนี้นี่คันนู้นนะฮะรถใครไม่รู้นะแต่ช่างไม่มีสมาธิตอนนี้เขาเอาล้อหน้ามาใส่ล้อหลัง
Good looking out, homie. Yeah.
คือเราโตที่อเมริกาแล้วเราเห็นว่าแบบฝรั่งขี่แม่งดูเท่อะโอ้โหมีหนวดมีแบบเท่จังเลยแล้วมันก็ปลูกฝังความเห็นแบบนั้นมาตลอด
ครับ
เวลาเรามีเราก็อยากได้แบบนั้นแค่นั้นเองใช่อ่ะอันแรกแฮนด์อันที่สอง
แบบนั้น
shield ใช่ไหมครับ
ชิลนี่เลยไหม พี่
upside down
เด่นเด่น upside down แต่เห็นพี่กายเปลี่ยนทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังเลยเปลี่ยนระบบการสะเทือน
ใช่ครับ อย่างที่บอกของ <laughs> มันก็ดีอยู่แล้วแต่มันทำยังไงได้ดีขึ้นไหมมันก็มีนวัตกรรมแบบโช้ค upside down ขึ้นมาซึ่งจริงๆแล้วรุ่นตัว top เขาก็ทำกันถูกไหมครับผมก็อยากทำบ้างอันนี้ของกายเปลี่ยนเป็น
ครับ
YSS เป็นโช้คแบบสัญชาติไทยบอกได้เลยว่าแบบความรู้สึกคือดีมาก
ครับ เป็นไงบ้างพี่เล่าให้ฟังหน่อย
เวลาเราขี่บางที RG อ่ะเวลาเราไปเจออะไรที่มันเป็นแบบสะพานที่มันหักทันทีอ่ะหรืออะไรบนถนนที่มันไม่เรียบอ่ะมันจะมีความแบบกึก
ครับ พวกคอสะพานต่างๆที่เราขึ้น
มันจะมีโดดๆหน่อย
โดดๆตูดจะกระเด้ง
โดดเด้งๆโดดๆหน่อยอันนี้ช่วยได้เยอะแบบเยอะมากตอนแรกผมไปเปลี่ยน fork มาก่อนใช้โช้คเดิมแต่เปลี่ยน fork ข้างในมันก็ดีขึ้นแต่อันนี้คือจบเลย
มันก็จะซับแรงสะเทือนพอเราไปเจอต่างๆ
ตอนนี้มันมีความรู้สึกว่ามัน
ถ้าพูดอย่างนี้เข้าใจ feel
ตอนแรกมันจะกึกตอนนี้มันจะแบบ
ก็ soft ซึ่งมันส่งผลกับร่างกายด้วยพี่หลังเราอย่างเช่นเรานั่งนานๆระยะเวลาแบบชั่วโมง2ชั่วโมงขี่ทั้งวันไปเจอคอสะพานแบบตลอดทางเนี่ยปวดหลังแต่พวกนี้ก็ช่วย
อย่างนี้
soft
ช่วย soft อาจจะเสริมความมั่นใจเราด้วยมันทำให้ผมมีความรู้สึกว่าแบบคนข้างหลังก็ไม่ตกใจอย่างฮารุอ่ะเป็นผู้หญิงที่แหมก็ไม่อยากพูดเลย <laughs> เดี๋ยวคนอื่นจะทำตาม
ยังไงพี่
แต่มันผิดวิธีการนั่งคือปกติเขานั่งข้างหลังเขาก็จะนั่งเอาขาลงนั่งแบบไม่รู้เมื่อยหรืออะไรนี่ชอบนั่งงี้นั่งขัดสมาธิซื้อไข่ต้มปอกินระหว่างขี่อย่าทำตามมันไม่ดี แต่มันจะมีบางจังหวะที่เขาแบบนั้นแล้วพอมันขึ้นคอสะพานอ่ะมันไม่มีอะไรล็อกไงคือเขาสบายใจเพราะว่ามันมีข้างหลังพิงใช่ไหม
ตรงนี้พี่กำลังถามพี่กายเพิ่มเพราะว่าของเดิมๆที่อย่างที่พี่กายซื้อมา
ครับ
Tour Pack ตรงนี้ไม่มี
ไม่มีครับอันนี้ก็จะเป็น
ครับ
slim tour pack คือหลักๆของอันนี้เลยคือให้คนข้างหลังบางทีลูกผมนั่งเขาก็ไม่ต้องมานั่งเกาะผมผมก็ไม่รำคาญเกาะกันอ่ะมันเท่ในหนังคือในหนังมันดูรักกันมากเลยพี่นึกออกปะแบบ เฮ้ยอบอุ่นพี่ลองชั่วโมงหนึ่งอะ
โอ้
มันไม่โอเคเราก็ไม่สบายผมว่าเขาก็ไม่สบาย
ครับ
อันเนี้ยตอบโจทย์ความมั่นใจของเขาแล้วอีกอันหนึ่งคือเก็บของเยอะเลยคือเวลาผมออกทริปทีเนี่ย
เก็บของ
RG มันแจ๋วอย่างนี้เราจะพยายามยัดของของเราให้เต็มให้มันฟูๆไว้เพื่อนจะได้ไม่มาใช้กระเป๋าของเรา
<laughs>
เฮ้ยไกลๆเฮ้ยมีที่ไว้กระเป๋าปะวะ
ฝากไปด้วย
ฝังเลยเนี่ย
<laughs> เพราะบางคนไม่ได้ขี่ touring เนี่ยไปทริป3วัน4วันเนี่ยของสัมภาระจะเยอะเลย
ถูกต้องก็จะฝากกันได้ใช่อันนี้ก็แบบโอ้โหใส่ได้เยอะยิ่งถ้าเป็นพวก
เยอะเลย ครับ
King Tour Pack นะใส่หมวกได้
ธุรกิจเราแบบก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อย
ใหญ่ เปลี่ยนท่อเปลี่ยนทั้งคอทั้งปลาย
ท่อ ฟูเลยเสียงเร้าใจดีไหมพี่
จริงๆอ่ะกายเป็นคนชอบเสียงที่ไม่ได้ดังจนเกินไปไม่ได้ เนี่ยดังจนเกินไป
เนี่ย
เรามาอยู่ใน service เนาะมันก็
ใช่ใช่ <laughs> ไม่เป็นไรพี่
บรรยากาศนะฮะบรรยากาศ
บรรยากาศ
ดังพอที่เราจะรู้สึก
ถึงอารมณ์
เชิงอารมณ์มันได้ที่กายเลือกมาตอบโจทย์กายคือหมายความว่ามันกระหึ่มพอที่จะบ่งบอกว่าเราขี่ฮาร์เลย์แต่มันไม่กระหึ่มเกินไปจน
จนเดือดร้อนคนอื่น
มันก็เดือดร้อนอยู่แหละ <laughs> เข้าหมู่บ้านทีนะผมบอกให้
ต้องเดินเบาอย่างเดียวเลย
ผมนะเข้าเกียร์2ปล่อยคลัตช์ กระดึบกระดึบกระดึบพอไปถึงหน้าปากซอยผมดับให้มันไหลเข้ามาบ้านมีโช้คหลัง
ชกหลัง
เป็น sub tank นะครับผมของ YSS เหมือนกันแล้วผมว่าข้างหลังมันก็ดีเวลาฮารุนั่งผมก็ปรับตามน้ำหนักฮารุ
ครับ อืม อือหือ
พอฮารุไม่ได้นั่งผมก็ปรับตามน้ำหนักที่ผมนั่งคนเดียวใช่มันก็ตอบโจทย์ตรงนั้นแต่ก็ใช้เวลาอยู่กว่าจะหาที่เราแบบชอบและพอใจช่วงแรกๆ
ของคนเดียว จริงเหรอพี่
จริงผมจะตายก็หมุนนี่แหละ
แต่ว่าตอนนี้รู้แล้ว
ตอนนี้รู้แล้วจบแล้ว
มาถึงในส่วนของที่พี่กายเตรียมมาที่จะแต่งในวันนี้มีอะไรบ้างพี่ลองพูดคร่าวๆก็ได้ครับว่ามีเอาอะไรมาบ้างพี่
ครับผม ครับ คร่าวๆนะก็คือพอผมเปลี่ยน upside down เสร็จปุ๊บมันก็คือมีความจำเป็นอันนี้สิ่งที่ผมบอกฮารุที่ต้องเปลี่ยนจานกับเบรกก็เลยจะเปลี่ยนเป็นจาน floating ของ
ครับ
Brake Tech แล้วก็เบรก Brembo เปลี่ยนกองยังไม่เปลี่ยนกองตอนแรกผมแบบเฮ้ยใช้ไปก่อนอันเก่าเพราะว่ามันไม่ได้ไม่ดีแล้วมันก็เป็นกองแบบกองเปลือยอยู่แล้วแต่ว่ามันต้องถึงเวลาเปลี่ยนกองผมก็เปลี่ยนไปเลยดีกว่า
กรองอากาศ อือฮึ เปลี่ยนรูปลักษณ์มันด้วยเลยไหมพี่
เปลี่ยนรูปลักษณ์เป็นเปลี่ยนเป็น heavy breather ใช่ก็ของ Screaming
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
จากที่คุยกับหลายๆคนมาเขาบอกว่า
ครับ
Screaming ถ้าเป็นกองคันนี้ M8 เนี่ยคือ Screaming ตอบโจทย์ที่สุดก็เป็น
นะก็ให้หายใจได้สะดวกขึ้น
ใช่ครับผม Screaming เพราะเราเปลี่ยนท่อมาแล้วจูนเดี๋ยวเอาไปจูนครับผม
ครับ จูน ขึ้น dyno ใช่ไหมครับ
ขึ้น dyno ครับ
เพิ่มแรงม้า
อะไรอีก floorboard
อันนี้
ของ passenger foot peg ของคนนั่ง
คนซ้อน
พวกนี้ทั้งหมดเลยก็คือ foot control ทั้งหมดเบรก
อ๋อ ครับ
shift lever อะไรพวกนั้นนะเปลี่ยนหมดเลยครับ
เปลี่ยนเพื่ออะไรพี่รูปทรงใช่ไหมครับมันเป็นเพราะรูปทรง
รูปทรงไม่ได้มีความหมายอะไรเลยครับของเก่าใช้ได้ดีอยู่แล้วเอาจริงของใหม่จะใช้ดีเท่าอันเก่าเปล่าก็ไม่รู้แต่มันแบบ
ครับ <laughs> มันถูกใจเราอะ
มันถูกใจเรากระจกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อโอเค
อะไรที่ยังไม่ได้เปลี่ยนก็เปลี่ยนไปโดยประมาณเปลี่ยนยาง
เปลี่ยนยาง
ตั้งแต่ซื้อมาผมยังไม่เคยเปลี่ยนยาง
ครับ
ล่าสุดเอาไปทริปครับยางหลังแตกครับผม โชคดีมากเลยพัทยาส่งรถมาให้ไม่อย่างนั้นผมก็ไปต่อไม่ได้ต้องนั่งรถตู้
ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้เดี๋ยวก็จะทิ้งไว้ที่ AAS Harley Davidson
ใช่ครับ
วิภาวดี
ครับ
วันเสร็จพี่กายจะมาไหมครับ
มาครับมาดูเพราะว่าอย่างที่บอกคือช่างในนี้ตอนนี้ไม่ค่อยมีสมาธิผมกลัวเปลี่ยนอะไรผิดๆไปครับ
ก็เดี๋ยวรอชมว่าเวอร์ชันตอนเสร็จแล้วเป็นยังไงยังไงวันนี้ขอบคุณพี่กายด้วยครับแล้วเดี๋ยวเจอกัน
เนี่ย ขอบคุณเช่นกันครับผม
ในตอนรถเสร็จครับพี่
ได้เลยขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวเจอกันครับ
รอติดตามครับ เช็คoff กับรถพี่กายครับในวันนี้มาดูรถด้วยพี่กายสวัสดีครับมานี่ก่อนพี่
ฮะ
<laughs> เขาจะเข้าไปเลือกเสื้อผ้าแล้ว
พี่ เลือกแล้ว
เลือกแล้วโอเคพี่กายกับรถ
เลือกแล้ว
80% เป็นไงบ้างครับชอบไม่ชอบอะไรยังไงบ้างพี่
ครับ ลด 80% คือหมายความว่าอะไรพี่
หมายความว่าตอนนี้มันเสร็จไปเรียบร้อยประมาณ 80% ในอ c เซสซอรี่ที่พี่กายใส่มาไม่ว่าจะเป็นปั๊ม Brembo หล่อๆแบบนี้เลยจานยางอ
ครับ
c เซสซอรี่ต่างๆรวมไปถึงกรองอากาศ Heavy Breather เป็นไงบ้างพี่
พอใจมากเลยครับคือตอนนี้มันดูแบบเจ๋งขึ้นมาดูดุขึ้นมาอีกระดับหนึ่งพี่มันเข้ากันแล้วมันดูแบบทุกอย่างเชื่อมกันแล้วจากสมัยก่อนมันอาจจะดูแบบเฮ้ยสวยเป็นจุดๆตอนนี้มันดูเป็นแบบสวยแบบรวมๆ
มันเพราะว่า ลงตัวด้วย Brembo เท่ๆเลยจานพี่กายเปลี่ยนมามันเข้าสีล้อมากพี่
ใช่ครับ floating brake tech Brembo upside down จริงๆมันจะมีสีทองอยู่แค่นิดเดียวรถผมหลักๆแล้วมันจะเป็นดำกับสี
ดำ
turquoise นี้ใช่ไหมครับ
ลงตัวพี่ที่เด่นเลยพี่กายเลือกกรอง Heavy Breather Extreme
นี่
กรองอากาศเนี่ยกรองสิ่งสกปรกไม่ให้เข้าไปในห้องเผาไหม้นะครับป้องกันไม่ให้พวกเศษฝุ่นเศษหินอะไรเข้าไปในห้องเผาไหม้ได้ครับกรองอากาศติดรถเนี่ยเป็นกรองกระดาษครับการไหลเวียนของอากาศเข้าไปในห้องเผาไหม้เนี่ยก็จะได้ในระดับหนึ่งยังไม่ flow มากเท่าไหร่ ตัวกรองอากาศ Extreme เนี่ยมันจะมีช่องของอากาศที่มันจะไหลผ่านเนี่ยมากกว่าตัวกรองปกติครับตัวกรองมันจะใหญ่กว่าปริมาตรของอากาศที่ไหลผ่านก็จะเยอะกว่าครับ
ดุขึ้นมาก
นอกเหนือจากหน้าตาที่มันดุ performance มันแบบอัพด้วยพี่ เท่าที่ผมไปศึกษามาไปดูมาเนี่ยนะ
ครับ
อันเนี้ยมันจะดูดอากาศเข้าได้แบบเพิ่มมากกว่าเดิม 40 กว่าเปอร์เซ็นต์เลย
เพิ่มมากกว่าเดิม
ซึ่งถ้าเทียบกับแบบอันอื่นในตลาดทั่วไปคืออันนี้น่าจะ
ดีสุด
ดีสุดแล้วใช่
เพราะว่าถ้าเกิดพูดให้เข้าใจง่ายๆคือหายใจได้สะดวกขึ้น
ถูกต้อง
กับกรองอากาศอันนี้
ถูกต้อง
ฟลอร์บอร์ดเป็นไงครับพี่กาย
ใหญ่มาก เหมือนส้นตีนผมไซส์แบบ 55 ผมว่ามันแจ๋วตรงที่ว่าสมมติขับทางไกล เมื่อยเราก็ไว้ข้างหน้าหน่อยได้ ไว้ข้างหลังหน่อยได้ เพราะว่าสรีระของฝรั่งอ่ะ ปกติเขาจะมีไอ้ highway footpeg ใช่ไหม
เอาไว้ยืดอีกเอาไว้ยืด
ผมเคยลองมันไม่ถึง
มันยืดเกินไป
มันยืด พี่ ดูนั่งคือฝรั่งเขาขายาวเขาเหยียบแบบสบายอย่างของเราอ่ะบางทีมันก็นั่งอย่างนี้ได้อย่างนี้ได้หรือจะเมื่อยก็ไปข้างหน้าหน่อยได้แล้วถ้าดูดีๆไม่ติดนะครับ
ไม่ติดนะพี่นะ
คือหลายๆคน concern ไอ้ heavy breather นี่
ใหญ่
ใหญ่แล้วมันจะติดขาไหมไม่โดนเลยครับเหลือช่องแบบซึ่งจริงๆตามชีวิตทั่วไปคือไม่ได้ไว้อย่างนี้หรอกปกติเราก็จะไว้อย่างนี้อันนี้
ติด ก็อยู่ประมาณนี้ สำหรับพี่ฮารุเลย
สีภรรยาก็สามารถเต็มที่จะข้างหน้าข้างหลัง
รีแลกซ์ จากของเดิมเนี่ยมันเป็นเหมือนแค่ก้านแล้วก็เขาก็จะ fix ขาของเขาอยู่เท่านั้น
ถูกต้องครับผมแล้วก็พับเก็บได้นี่
นี่ เขาเก็บได้สวยงามด้วย
ใช่
นะ
มันก็เข้ากัน
พวกเบรกเกียร์ตอนนี้เนี่ยทางทีม
มันก็
service เขาแจ้งเต้มาว่าเขาปรับในองศาเดิม แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าพี่กายลองขี่แล้วเนี่ยถ้าเกิดอยากจะปรับให้มันขยับสูงหรือว่าต่ำลงมาเพื่อให้พี่กายใช้งานได้
ก็สามารถทำได้
สามารถทำได้ ขอย้อนมาที่ตัวกรองอากาศนิดนึงครับพี่กายนิดนึงเป็นปัญหาแต่ว่าสำหรับเราไม่ถือว่าเป็นปัญหา
ครับพี่ เป็นอุปสรรคแต่ไม่ใช่ปัญหา
เป็นอุปสรรค <laughs> คือด้วยความที่ตัว Extreme เนี่ยมันใหญ่มากแล้วก็พี่กายเนี่ยมีการติดตั้งครีบตัวนี้มาเพิ่ม
ครับ ครับผม
มันทำให้มันใกล้กันไปนิดนึงพี่
คือเรียกได้ว่าเกือบชนแต่ยังไม่ชนถ้าขับมันจะมีการสั่นสะเทือนมีสิทธิ์ชนสูง
มีสิทธิ์จะทำให้มันเป็นรอย
เพราะฉะนั้นพวกพี่ ตัดอันนี้ออก
ไม่ใช่ครับพี่เสริม
ฮะอ๋อเสริม
ขึ้นมานิดนึงครับ
คือ adapt อันนี้ก็อยากจะชม AAS เลยแล้วก็ทีมช่างไม่ว่าจะเป็นช่างรุ่น Master หรือรุ่นไหนก็แล้วแต่ผมว่าความเชี่ยวชาญอาจจะไม่เหมือนกันแต่ว่าความใส่ใจทุกคนใส่ใจพอเห็นแบบนี้เขาก็แนะนำเลยว่าพี่เสริม bracket นิดนึง5มิลหรืออะไรก็ว่ากันไปเพื่อมีช่องว่างตรงนี้ให้มันมากขึ้นมันจะได้ไม่ชน
ครับ ช่องว่าง ครับ
มันก็ดีมากเลยแล้วผมก็บอกอ๋อโอเคแสดงว่าผมต้องไปทำเองใช่ไหมตรงไหนยังไงเหรอพี่พี่ก็บอกเฮ้ยไม่ต้องเดี๋ยวพี่จัดการให้เอามาที่เดียวจบที่เดียวเลย
ครับ
มันดีตรงนั้นเพราะอย่างเงี้ยโง่เง่าแบบผมอ่ะจะไปรู้ได้ไงว่าทำที่ไหนแล้ว
ครับ ครับ
ผมว่าบางทีเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะ
อือฮึ
เราพยายามทำเองบางทีเฮ้ยน่าจะถูกกว่าเว้ยแล้วทำ3รอบมาใช่ว่าจะจบที่นี่ทำทีเดียวจบเลยขี่ออกไปไปทางใกล้จะไปทางไกล
เป็นไปได้ จบเลย ครับ
อย่างเงี้ยเดี๋ยวไกลจะไปมาเลอันนี้ก็หล่อแล้วไปมาเลคือหล่อเลยเอาไปอวดแถว KL ได้แล้ว
ถ้าเกิดทำจบไปเนี่ยมันก็สบายใจ
สบายใจคือไอ้อวดไม่เท่าไหร่ไม่ต้องเข็นขึ้นรถ
ในการทำเดิม
service อีกอ่ะผมว่าอันนี้แจ๋วสุดแล้วใช
แจ๋วสุดแล้วนะ
่
โอเคก็ประมาณนี้ที่พี่กายทำมาเหลืออีกหนึ่งอย่างที่เราจะกำลังจะไปทำกันอีกอย่างหนึ่ง
ครับพี่ ต้องไปทำ ใช่ครับนั่น
นั่นก็คือการจูน
จูนคือ
บน dyno
ตอนนี้เราเปลี่ยนกองแล้วเปลี่ยนท่อแล้วมันก็ถึงเวลาที่อ่ะเอาไปจูนเพื่อเพิ่มพละกำลังให้กับเขา
พละกำลัง performance
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวไปกับอีกหนึ่งสถานีแล้วกันพี่กับการจูนบน dyno เดี๋ยวพี่กายไปด้วยไหมครับ
ได้ ไปด้วยครับที่นี่ก็คือจัดการให้หมดเลย
โอเค จัดการให้หมดเลยครับพี่
คือเนี่ยเห็นไหมมันความสบายคือกายไม่ต้องแบบเฮ้ยโอเคขอบคุณมากนะพี่เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้แล้วผมก็ไปเปิ ขับออกไปหาที่จูนดีเปล่าก็ไม่รู้คือทำไม่เป็นแต่เอางี้ดีกว่ารู้แค่ว่ามันต้องจูนแต่ไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไง
ทำยังไงเนี่ยพี่
ใช่
จูนรถเนี่ยเดิมๆจากโรงงานมาเนี่ยน้ำมันจ่ายมาบาง ถ้าเราเปลี่ยนท่อเปลี่ยนกรองแล้วถ้าไม่จูนเนี่ยรถก็จะวิ่งแห้งๆบางๆน้ำมันน้อย การเผาไหม้เนี่ยมันต้องการอากาศแล้วก็น้ำมัน การจูนเนี่ยเหมือนเป็นการเราเพิ่มส่วนผสมของน้ำมันเข้าไปให้มันผสมกับอากาศที่มันเข้าไปเยอะขึ้นรถที่จะวิ่งดีขึ้นครับ dyno เนี่ยมันจะทำให้คนที่จูนเนี่ยปลอดภัยไม่ต้องไปนั่งใช้ความรู้สึกบนถนนอย่างที่สองก็คือมันสามารถจับค่าไอเสียได้ละเอียดกว่า ไม่ต้องนั่งใช้ความรู้สึกครับก็คือบอกเป็นค่าตัวเลขเลยอะไรเงี้ยครับ
ก็เดี๋ยวทาง
ในระหว่างที่พี่เขาทำเราก็ช้อปปิ้งได้นี่ผมก็เปลี่ยนเสื้อแล้วนี่เห็นไหม
กินกาแฟด้วยพี่กายกินกาแฟด้วย
กินกาแฟใช่ครับก็ Amazon ดีมากเลยอยู่ข้างหน้าฮะไม่ใช่
ไม่ใช่พี่ เฉดคอฟฟี่ครับด้าน
อ๋อ Shade Coffee อยู่นี่
บน
Shade Coffee ก็เป็นแบบเป็นร้านกาแฟไม่รู้ผมว่ากาแฟดีแต่ผมว่า
<laughs>
lifestyle feeling community มันดี
สถานที่ด้วยมันก็อีกรสชาติหนึ่ง
ใช่ อีกรสชาตินึงผมว่าขี่มอไซค์มานั่งกินกาแฟกันได้เจอเพื่อนๆที่ขี่มอไซค์ด้วยกันผมว่าแจ๋วดีน่ารักครับ
ครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ dyno ครับกับ
โอเค
โร้ดกายของพี่กายครับว่า performance จะเป็นยังไงบน dyno ดูครับ จบครับกับการขึ้น dyno จูนของรถพี่กายครับจากเดิมแรงม้า
ครับผม89ครับ
89 ตัวพอจูนไปแล้วเนี่ยแรงม้าเพิ่มมาเป็น
93ครับ
93 เท่ากับเพิ่มไป 4 ตัวกับการเปลี่ยนกรองอากาศแล้วก็จูนกล่องบน dyno เป็นไงบ้างพี่กับ stage 1
ประมาณนี้อยู่แล้วครับคือรถเป็นรถ stage หนึ่งด้วยอยู่แล้วเราเต็มที่ก็แค่จูนแค่รีดแรงม้านิดหน่อยใช้เชื้อเพลิงที่มันพอดีกัน
พี่กายเอาไปใช้เนี่ยเห็นความแตกต่างแน่นอน
ต่างแน่นอนครับ
ติดมือแน่นอนนะขอให้พี่กายสนุกกับทุกการขับขี่ทุกการเดินทางด้วยนะครับกับการที่เอารถเข้ามาไม่ว่าจะใส่ของแต่งนะครับแล้วก็มาจูนกับทาง service ของ AAS Harley Davidson วิภาวดีไม่รู้ว่าหลังจากนี้แกน่าจะมีทำอะไรเพิ่มอีกนะพี่นะ
ไม่แน่นะไม่แน่นะคน
โอเคกับเช็คopt ใน EP นี้ครับยังไงขอบคุณทุกการรับชมที่อยู่ถึงตรงนี้นะครับฝากกดติดตาม Subscribe ไปด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันกับเช็คopt EP ถัดไปจะเป็นรถของใครรุ่นอะไรตามด้วยครับ เช็คopt สวัสดีครับ
Take heed before my whole stampede. Get the running through your crew and make your whole camp bleed. Let me hear that back.
It's a brand new world.